สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้านะครับทุกๆท่านนะครับมารับชมนะครับ New Ford Ranger Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับที่เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เนาะหรือตัว Euro ไฟว์ นะครับก็จะมีจำหน่ายขับ สอง ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรที่เป็น single turbo เนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าแล้วก็แรงบิด สี่ร้อยห้า ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวขับ สี่ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Single Turbo นะนะครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดก็ หกร้อย นิวตันเมตรนะแล้ววันนี้รถที่เรามารีวิวนะครับจะเป็น ตัว สามจุดศูนย์ นะครับก็คือตัว สี่คูณสี่ นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ลูกค้าเลือกเนาะลูกค้าก็ คือรถมันสวยอยู่แล้วนะครับแล้วลูกค้าต้องการความที่แบบเอาไปขับใช้งานได้จริงนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับรูปแบบที่ลูกค้าเลือกตกแต่งนะครับก่อนไปรับชมนะฮะฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ไปนี่เลยนะฮะ รถสีเทาช่วงนี้ขายดีจริงๆนะครับอ่ะรถที่เรามารีวิวครับ New Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร นะครับเป็นตัว Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter แรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าครับแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับวันนี้สีเทานะครับ ด้านหน้านี่เดิมๆเลยนะครับก็กระจังหน้านะครับกระจังหน้าแบบ พรีเมียมพรีเมียมเนาะก็เป็นกระจังหน้าครับตัวกรอบนะครับแล้วก็คาดกลางเป็นสีเทากาไฟนะครับโลโก้เนี่ยเป็นโครเมียมนะครับพื้นน้ำเงิน ก็เป็นสีสัญลักษณ์ของ Ford นะครับรังผึ้งเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับก็ดูสิครับว่าตัดกันแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะฮะนี่ คันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศายังมีตัวล้างกล้องนะครับนี่คันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะ นะครับ อ่ะ ที่ปัดน้ำฝนรถรุ่นนี้เป็นอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับก็ด้านหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับไฟเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ หลอดเป็น แอล อี ดี แยกสูงต่ำนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟนะครับตอนเราหักพวงมาลัยไฟด้านที่เราหักก็จะติดนะครับเมื่อติดที่โคมไฟแล้วไฟตัดหมอกจะไม่ติดนะรถที่ไม่ติดที่โคมไฟจะไปติดที่ไฟตัดหมอกนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานครับ กันชนหน้านะครับใต้ไฟเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็ตัวตรงกลางนะครับที่เป็น H ฮ่องกงเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมาพร้อมกับตะขอลากนะครับคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาตัว วี หก นะครับจะมีตัวกันใต้ท้องมาเลยกันแข้งเห็นไหมครับกันมอเตอร์ transfer ถังน้ำมันนะครับพูดง่ายๆมาพร้อมนะครับทั้งสี่จุดนะครับตัวไว้ลุยออฟโรดได้เลยเนาะมีมาพร้อม รถเนี่ยมีระบบรักษาเลนมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนนะครับ แล้วก็มีควบคุมความเร็วนะครับหรือ Cruise Control ของเราตั้งเป็น Adaptive ได้นะครับก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ของเราหยุดยันศูนย์นะ นะ หล่อๆเลยนะครับด้านข้างครับตัว คิ้วล้อนะครับ Wildtrak ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นผิวเปลือกส้มมาจากโรงงานแบบนี้ นะ ช่วงล่างนะครับโช้ค เป็นโช้ค monotube เอ้ยโช้คเป็นโช้ค monotube ถูกแล้วครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคอม้านะครับตัวนี้จะเป็นคอม้าที่ทำใหม่นะครับก็มีความแข็งแรงนะครับเพราะต้องรองรับเครื่องที่เป็น วี หก นะครับคันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับที่มาจากโรงงานขนาดยี่สิบนิ้วบางคนเรียกหน้าเงานะครับบางคนเรียก two-tone แม็กตัวนี้จะเป็นลายเดียวกับ Everest Wildtrak นะฮะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางครับ เดิมเนี่ยมันเป็นยาง เอ เอช ที เป็นยางดอกเรียบของ Goodyear นะครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น บี เอฟ ครับ Goodrich เค โอ ทู นะครับแล้วก็ใส่ยางสเปคสอง เจ็ด ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับตัวนี้ไม่ติดนะ นะครับก็ เช็คแล้วนะครับก็นี่เลยนะเอาไปลุยนะครับวิ่งบนถนนดำก็ดีนะครับเอาไปลุยก็ได้นะครับก็เป็นยางตัวเดียวกับที่เราใช้ใน Raptor นะครับ แก้มข้างครับตัว วี หก จะมี อะคริลิกคำว่า วี หก มาให้นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเราปลดล็อกนะครับหรือเราเปิดประตูเราจะได้มองเห็นก่อนที่เราจะก้าวขึ้นรถนะครับระบบ blind spot นะครับนี่ก็เตือนจุดอับจุดบอดนะครับ ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้โหนได้จริงรับน้ำหนักได้นะครับเสาสั้นก็ใส่ให้แล้วนะครับเสาสั้นก็ใส่ให้แล้วเนาะก็เมตรเก้าสิบเข้าได้สบายๆนะครับ กันศาสตร์เป็นกันศาสตร์แท้ครับก็ติดกันศาสตร์แท้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้เนาะเราต้องการความเข้มเท่าไหร่ก็แจ้งได้คันนี้ใส่เบ้ารองมือเปิดเป็นแบบฟิล์มใสนะครับกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาแล้วนะ scuff plate แท้ครับผ้ายางแท้นะครับชุดเคลือบสีมีให้นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อนเนาะ ซองกุญแจอะไรพวกนี้ก็มีให้หมดอยู่แล้วนะ บันไดครับเป็นขอบเงินนะมันก็จะไปรับกับตัวราวหลังคาราว sport bar ดูดิ ดูแบบ เอาจริงนะล้อเนี่ยนะครับมันทำให้มันดู match กันมากยิ่งขึ้นนะ ราวหลังคาที่มีสีเงิน sport bar ที่มีสีเงินบันไดที่มีสีเงินนะครับปุ๊บมันไปรับกับล้อปุ๊บทีนี้มันดูมันดูหรูหราด้วยนะครับมันไม่ไม่ได้ดูแบบ ดูกลืนจนเกินไปมันมีความตัดแล้วก็ดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับ sport bar เป็นสองชั้นแบบนี้ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ล้อนะฮะล้อเป็นล้อแม็กนะครับแม็กห้าวงนะ อ่ะไฟท้ายครับเป็น Full แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี ก็คือเต็มเป็นตัว E เลยนะนี่เป็นตัว E ลงมาอย่างนี้เลยนะครับ เลี้ยวถอยก็เป็น แอล อี ดี นะครับฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับมีอะคริลิก Wildtrak มีกล้อง ฝังที่โลโก้คันนี้ติดสติกเกอร์ Ranger เข้าไปนะครับแล้วก็กันชนท้ายสีเทากาไฟมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะฝาท้ายเป็น Easy Lift ครับน้ำหนักเบาเห็นไหมน้ำหนักเบานะครับ ด้านหลังรุ่นนี้ยังฟูอยู่นะยังมีไฟ สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับที่เป็นตัวต่อบุหรี่นะแล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้าน ไฟมีนะครับซ้ายขวา ไฟท้ายกระบะมีนะครับที่แขวนนะครับสลิงมาพร้อมกับที่แขวนกับที่เปิดขวด นะครับเห็นไหม มาพร้อมเนาะ ปึ๊บ พาไปดูภายในที่เป็นเบาะหนังกัน นะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับ มีที่เท้าแขนมีที่วางแก้ว นะ มีแอร์หลังนะครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับแล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านเนาะ scuff plate แท้ในข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นอันจิ๋วๆหน่อยนะ ตอนเราเคลือบสีแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจับนะ <laughs> กลัวเปิดนะอ่ะ เติมน้ำมันนะครับเราเติมดีเซล นะเราเติมดีเซลนะครับแล้วเข้าไปที่ปั๊มก็ปลดล็อกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเราใช้ล็อกเดียวกับประตูปลดล็อก ดับเครื่องเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับชุดควบคุมกระจกเนาะเป็นออโต้หมดแล้วนะครับสี่บานแล้วก็ มือเปิดเป็นแบบซ่อนเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเป็นแปดทิศทางนะครับนี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเป็นแปดทิศทางปั๊ม Wildtrak พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับก็ควบคุมรถง่ายนะครับมีความแม่นยำไม่กินแรงอ่ะไม่กินน้ำมันด้วย เป็น push start นะครับมีที่วางแก้วเปิดไฟท้ายกระบะไฟตัดหมอกไงเราต้องเปิดเองนะไฟหน้าเป็นออโต้แต่ไฟตัดหมอกต้องเปิดเองนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหรี่แสงตัวจอเรือนไมล์กับ จอกลางจอเรือนไมล์ก็เป็นแปดนิ้วนะครับจอเรือนไมล์เป็นแปดนิ้วกระจกมองหลังตัดแสงมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับต่อกล้องได้เลยเก๊เป็นสองชั้นนะครับเก๊เป็นสองชั้นไฟตกแต่งห้องโดยสารเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้า จอกลางเป็น สิบสอง นิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะครับ ตัวนี้ต่อ Ford Pass ใช้งานได้หมดนะครับเพราะมีเกียร์ออโต้รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ มี Wireless Charge นะครับ ด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C เกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดเล่น manual ได้นะครับเนี่ยตัวนี้เล่นได้นะ เป็นตัว M เห็นไหมครับบวกลบ manual ได้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ โหมดออฟโรดมีนะครับโหมดออฟโรดมี ตัวนี้ก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับ แล้วก็ diff lock ที่เป็นเฟืองท้ายนะครับ มีระบบ auto start stop นะครับ ปิดพวก traction control นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นปิดเซ็นเซอร์นะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ part time ซึ่งมีระบบ โฟร์ เอ ให้เลือกนะครับ ก็สามารถขับ สี่ แบบกระจายกำลังได้นะฮะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง หก โหมดนะครับ ทุกโหมดการขับขี่ผมบอกก่อนเลยนะครับ มันจะปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งเกียร์เครื่องนะครับ ให้เราขับง่ายปรับเปลี่ยนระบบด้วยตัวเขาเองนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นออฟโรดก็สามารถใช้ได้นะครับ เอาไปเล่นได้เลยไปขับได้เลยนะนะครับ มีระบบเตือนการหลับในนะครับ พวกนี้มีมาพร้อม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูเครื่องหน่อยนะครับ มือก็จะมันๆหน่อย แต่ตอนติดโช้คแล้วมันง่ายอ่ะมือเดียวก็เอาขึ้นได้นะนะครับ โช้คก็เป็นของ Aerogard นะครับ แล้วก็มีพวกตะแกรงกันหนูนะครับ ติดให้หมดแล้วนะตะแกรงกันหนูติดให้หมดแล้วนะนี่เป็นเครื่อง วี หก นะครับ ของเราอ่ะรถเข้า maintenance นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปีนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะหล่อเลยนะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ